สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ในขณะนี้ ทีมงานของเรา นำโดยผมดรอวยชัย วะทารองประธานกรรมการลุ่มน้ำชีและกรรมการน้ำภาคอีสาน ท่านสำลีรักสุธีอดีตสสมหาสารคาม ผู้ใหญ่สมัยจักรทุมผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามตำบลเกิ้งนะครับกำลัง ออกตระเวนสำรวจน้ำท่วม ฝั่งแม่น้ำชีขณะนี้เราอยู่ที่บ้านเกิ้งหมู่สิบสามนะครับ ปรากฏว่า น้ำลดแล้วยังยังท่วม ถึงเอวของพี่น้องประชาชนนะครับความเสียหายยังไม่ลดลงเลย ขณะนี้เราได้อยู่ในภาวะวิกฤตมาประมาณเกือบสองเดือนแล้วครับพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับท่าน ผู้ชมที่เป็นข้าราชการก็ดีที่เป็นนักการเมืองก็ดี หรือผู้รับผิดชอบก็ดี จากการ สัมภาษณ์ข้อมูลเบื้องต้นของชาวบ้านของผู้ใหญ่สมัย และก็ผู้เดือดร้อนทั้งหลายเป็นหลายพันครัวเรือนนะครับ ความเดือดร้อนครั้งนี้มัน มันเดือดร้อนหนักกว่าที่เราคาดคิดนะครับเราคาดคิดว่าคงจะน้ำท่วมแล้วก็ไปไหนมาไหนไม่ได้ แต่ข้อมูลเบื้องต้นก็คือบ้านเรือนไร่นาบ้านเรือนเครื่องใช้ไม้สอยเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าโต๊ะเตียงอะไรต่างเสียหายหมด บางบางครัวเรือน รถออกไม่ได้ก็รถอยู่ในภาวะน้ำท่วมทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ความเสียหายประเมินค่าไม่ได้ถ้าบ้านไหน ที่อยู่ที่สูง ก็ดีแต่ถ้าแช่น้ำหมายความว่ารถ ราคาหลายแสนราคาเกือบล้านก็ต้องซ่อมแซมมากมาย นะครับแต่สิ่งสำคัญที่เห็นก็คือ ความเดือดร้อนเรื่อง ไร่นานะครับไร่นาหลายคนเช่านาเขามา สามสิบไร่ยี่สิบไร่สี่สิบไร่ก็มี ทำเกษตรอินทรีย์ คาดว่าจะมีรายได้หลายแสนบาทหลังจากเก็บเกี่ยวแต่ตอนนี้ความฝังความหวังได้สลายไปหมดแล้ว นะครับบางท่านเช่นอาจารย์จิตติพงศ์อุทาทิพย์ เป็นผอ.โรงเรียนก็ปรากฏว่าเลี้ยงปลาบึก เป็น บ่อน้ำบ่อปลาบึกขนาดใหญ่ มีพันปลาหลายร้อยตัวเป็นพันตัว ราคา กิโลกรัมละหลายหลายร้อยบาทตัวละร้อยกว่านะครับปรากฏว่าปลาบึก ปลาบึกปลาปลา ปลาขนาดใหญ่นะครับ ไปกับแม่น้ำชีทั้งหมดนะครับ เลี้ยงมาแปดปีนะครับท่านคิดดูว่าร้อย ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบกิโลตรงนี้เป็น เอ่อ เป็นวัดบุรพา
เชิงใต้
เกิ้งใต้นะครับวัดก็ท่วม
ถัดไปก็เป็นฝั่งแม่น้ำชีแล้วครับ
ถัดไปก็เป็นฝั่งแม่น้ำชีผมอยากจะล่องเรือไปกลางฝั่งแม่น้ำชีอยู่ครับแต่ปรากฏว่า น้ำไหลเชี่ยวมากสำหรับตัวผมไม่กลัวน้ำแต่ท่านอาจารย์สำลีกับผู้ใหญ่สมัยบอกว่าเดือดร้อนมากเพราะว่าไม่มีเรี่ยวมีแรงเนื่องจากว่าดูแลประชาชนไม่ได้หลับได้นอนกลัวจะจมไปกับลำน้ำชีนะครับนี่ครอบครัวชาวบ้านเล้าไก่ข้อไก่เดือดร้อนไปหมดครับ เพราะฉะนั้นอยากเรียนไปยังท่านผู้ชม ว่าเราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนี่เฉพาะบ้านเกิ้งบ้านเกิ้งบ้านเดียวนะครับ แล้วกี่บ้านอื่นๆอีกมากมายตามริมฝั่งแม่น้ำชีจะเป็นยังไง โตโน่ ว่ายน้ำได้แปดสิบล้าน ช่วยเรื่องโรงพยาบาลตอนนี้ผมกำลังจะคิดโครงการอาสาพี่น้องช่วยกันว่ายน้ำข้ามแม่น้ำชีเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะ จัดตั้งกองทุน น้ำแห่งชาติกำลังหารือท่านสำลีกับอีกหลายๆท่านว่าเราจะรวบรวมรายชื่อ หนึ่งหมื่น ชื่อเพื่อเสนอกองทุนน้ำแห่งชาติได้เงินประมาณแสนล้านเพื่อเยียวยาพี่น้องประชาชนให้ทันเหตุการณ์นี่ครับเห็นสภาพแล้ว เห็นสภาพแล้ว
นี้อันนี้สถาบันการเงินของเกิ้งพัฒนานะครับ
ครับ
อยู่ข้างหลังท่านนะครับ
เป็นสถาบันการเงินของบ้านเกิ้งพัฒนาชุมชนเกิ้งพัฒนา
ของตัวหลวง
นะครับ
สถาบันการเงินก็จมอยู่กับใต้น้ำเหมือนกันครับ
จมอยู่ แล้วก็พวก พืชพันธุ์ต่างๆนะครับจมไปหมดนะครับ เนี่ยจมไปหมดเลย นี่คือบ้านไม่ใช่บ้านในริมคลองนะครับทีนี้มันยิ่งกว่าคลองเพราะว่าลึก
ถนนเป็นคลองน้ำ
ถึงเอวนะครับถึงเอวแต่ตอนน้ำท่วมนี่ ดูขีดขีดน้ำนะครับขีดน้ำนี่ปรากฏว่า ระดับขีดนี่มันท่วมหัวนะครับถ้าเด็กเข้ามานี่จมน้ำตายเลยครับ
เด็กเข้ามาได้
เด็กเข้าไม่ได้แล้วในภาวะที่น้ำไหลเชี่ยวกรากนี่อันตรายเป็นอย่างมาก ประชุมสภาตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ ผมอยากให้เอาเวลามายื่นกระทู้ด่วนถกปัญหาเป็นวาระแห่งชาติเรื่องการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติของ พี่น้องลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำต่างๆนะครับปรากฏว่าท่านนายกไปที่จังหวัดสิงห์บุรีซึ่งน้ำท่วมหลากมากมายได้ห้าร้อยสี่ล้าน แต่จังหวัดมหาสารคามก็ดีจังหวัดในลุ่มนี้ผมคิดว่าห้าร้อยล้านไม่พอท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกชนิดต้องช่วยกันเอาปัญหานี้เป็นปัญหาอภิปรายในสภาเพื่อเยียวยาพี่น้องอย่างน้อย ห้าพัน ล้านบาทผมคิดว่า ห้าพัน ล้านบาทเป็นเบื้องต้นนะครับแล้วก็ครัวเรือนละ ห้าพัน บาทเหมือนโควิดซะก่อน ความเสียหายไม่ใช่ความเสียหายต้องเยียวยาเป็นแบบปกติคือไร่ละพันบาทแต่ควรที่จะเป็นการเยียวยาแบบข้อเท็จจริงเยียวยาปัจจุบันเยียวยาอนาคตด้วยนะครับเรื่องนี้เราฝากไว้กับ ท่านผู้บริหารจังหวัดผู้บริหารอำเภอให้ฟังข้อมูลกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชนในท้องที่อย่าฟังรายงาน เฉพาะเป็นตัวกระดาษ แล้วออกมามาตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องก็มีนะครับ เรื่องนี้ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนอยากสะท้อนว่าการบริหารงานที่บูรณาการที่เป็นประชาธิปไตยชุมชนเนี่ยต้องฟังชุมชนนะครับขอให้ทุกคนมาช่วยกันคิดที่ผ่านมาในภาวะวิกฤตอาจจะมีข้อคิดข้อขัดแย้งกันบ้างแต่ ทางจังหวัดมหาสารคามก็ดีอำเภอเมืองอำเภอต่างต้อง เปิดเวทีระดมความคิดในการแก้ปัญหาอย่าง รอบด้านไม่ใช่สั่งการลงมาจากข้างบนนะครับ นี่แต่ก่อนยังดีนะครับแต่ก่อนน้ำท่วมหมดตอนนี้ลดลงบ้างนะครับลดลงบ้าง ไร่กล้วยไร่อ้อยไร่พุทรานะครับไร่มะม่วงก็เสียหายหมด ประเมินค่าไม่ได้นะครับ น้ำท่วมคอเลยนะครับน้ำท่วมถึงลำคออืม